หนูกินข้าวยัง
สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อจ้า วันนี้เนาะมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า แนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาของปู่ 40 เนาะมาแล้วค่ะ ทักทายสบายดีกันตอนบ่ายเนาะค่ะ FC เป็นยังไงแน่ค่ะแม่เพ่นลงไปให้ไปแล้วเด้อค่ะ แนวทางของ6เซียน 6 อาจารย์เนาะค่ะ6เซียน 6 อาจารย์ ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะแม่เพ็ญลงให้ไปแล้วเด้อจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ทาง YouTube ได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะถ้าผู้ใดสนใจแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะเข้ามาติดตามได้ค่ะแม่เพ็ญยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเด้อจ้าเนาะค่ะ แนวทางดีๆเด็ดๆต้องช่องน้องคำแพง channel เท่านั้นเด้อค่ะ FC ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะส่วนรัฐบาลไทยจ่อๆมือกะสิมีมาฝากมาตอนคือเก่าเนาะค่ะ FC แต่จะบ่ย้ำรัฐบาลไทยเนาะจะส่วนมากจะเน้นแค่ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาลงให้ทุกๆมือเนาะ FC ต้องการของอาจารย์ใดเซียนใดก็ทักมาค่ะถ้าแม่เพ่นตามให้ใดแม่เพ่นก็จะตามให้เนาะถ้าแม่เพ่นตามให้บ่ได้แม่เพ่นก็จะขอโทษนำเนาะค่ะ FC เอาเมื่อวานนี้มีผู้ใดโชคดีแน่ค่ะมานเนี่ยค่ะ ดีใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดมานหมานเมื่อวานนี้เนาะ
ที่ฝน
ค่ะ
ก็ใจดีด้วย
ดีใจนำค่ะ ของตาปากน้ำโพก็เข้าสองนอย เมื่อวานนี้เนาะของพี่ประหัตก็เข้าสองนอย ของอาจารย์สวัยตัววิ่งตัวรูดมาเต็มที่เนาะทั้งสามตัวเลยนะคะ FC ส่วนของจี้จี้โอสบายดีอ่ะจี้จี้มาแล้วค่ะ มาแล้วเอาสบายดีแล้วนู่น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 สบายดี สบายดีแล้ว
ยัง
ดี
จะเล่น
กดไลค์กดแชร์ฮะบอก FC กดไลค์ฮะช่วยโอ้ช่วยช่วย สวยเห็นแม่ทาเล็บเพิ่นว่าสวยสวยช่วยช่วยเพิ่นว่าเออเล็บ ยิ้มหวานให้ FC หน่อย วันนี้ขอให้ FC เฮงเฮงปังปังๆเด้อจ้ะเอารักแม่หน่อยวันนี้วันเกิดแม่คำแพงคำแพงนี่นี่เอารักแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อนน้ำย่ำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้สมุดแม่จะทำงานค่ะ สมุดแม่จะทำงานค่ะ
นี่นี่นี่ ขนมใครวะ
มาเอาอันนี้ให้แม่ก่อนเอาอันนี้ให้แม่ละอีลาไปเด้อค่ะ
ยัง
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ แม่ขอจักกระดาษอันนี้นะ
ขนมใคร
ให้อีลาไปเด้อแม่เอากระดาษอันเดียวแล้วหนูก็ไปได้ค่ะนี่ไปตัวยุ่งของบ้านค่ะ เอาไปเลยเอาปากกาตัวนั้นให้น้องเออ
อ่ะเขียนเลย
นี่ค่ะ วันนี้ วันดีขอให้ FC ทางช่องมันๆเนาะก็ขอให้เจ้าของช่องนี้ก็มันๆเด้อเนาะมื้อนี้ แม่เพ็ญเมื่อคืนนี้แม่เพ็ญฝันจะฝันดีหรือบ่ดีบ่ฮู้เนาะแต่ว่าฝันเห็นตัวเลขเนาะเห็นชัดมากเลยค่ะ2ค่ะ
นี่ไม่มี
2เห็นชัดคักชัดแน่เลียนกันเป็นแถวเลยค่ะ2เนาะบ่ว่าเลขจะเบิ่นอีกเนาะมื้อนี้เนาะค่ะ FC เนาะแม่เพ็ญก็ได้เว้าให้ FC ฟังแล้วเนาะในคลิปฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาของ6เซียน6อาจารย์เนาะ อันนี้ก็มาเว้าย้ำให้อีกตืมค่ะส่วนแนวทางของปู่40แม่เพ็ญเอาขึ้นหน้าจอให้ FC ทั้งช่องด้วยจ้าเนาะ กะแม่เพ็ญก็ขอกราบนมัสการปู่40แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านเนาะที่นำแนวทางให้ทุกๆวัน เนาะถ้าเมื่อใดเพิ่นให้ซ่าแม่เพ็ญก็จะเอาไปลงในกลุ่มให้คือเก่าค่ะ เนาะแล้วก็ ฝาก FC ด้วย อุดหนุนผู้ใดมานแล้วก็ฝากมาอุดหนุนเด้อผู้ใดอยากหน้าขาวหน้าใสเนาะ เซรั่มค่ะเซรั่มใส่ดีค่ะนี่ค่ะน่าจะเด้งแล้วก็เฮ็ดให้เวลาแต่งหน้าก็เฮ็ดให้หน้าเงาเงาเนาะค่ะเป็นเงา คือกระจกเพิ่นว่าเซรั่มกระจกเพิ่นว่าเนาะค่ะแม่ว่าอันนี้แม่เพ็ญก็บ่ฮู้ชื่อเนาะเพราะว่า มันเป็นภาษาอังกฤษเว้าบ่ค่อยเก่งค่ะ เนาะ ฝากด้วยเด้อค่ะเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะว่ามื้อนี้ปู่จะให้ตัวใดแน่เนาะแม่เพ็ญเอาขึ้นหน้าจอให้จะเอาขึ้นคู่กันเลยเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ฮานอยเนาะวันนี้ของปู่40ให้มา วิ่งลูดเด่น5กับ6เนาะค่ะฮานอยของปู่40วันนี้วันที่5เนาะค่ะ ให้มาเด่น5กับ6เนาะค่ะวิ่งลูดบนล่างเด่น5กับ6เด้อค่ะ FC จับคู่มาให้50 51 52แล้วก็57เนาะ60 61 62แล้วก็64ค่ะ ปูเน้นให้ที่51 52 61แล้วก็62เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวย้ำให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะฮานอย วันนี้วันที่25ตุลาคม2566ของปู่40ปู่ให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่5กับ6เนาะค่ะมื้อนี้เด่นที่5กับ6จับคู่มาให้ค่ะ50 51 52แล้วก็57เนาะ60 61 62แล้วก็64ค่ะเนาะ เน้นให้ที่51แล้วก็52 61แล้วก็62เนาะ ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะลาวฮานอยได้ไปแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมาต่อที่ลาวพัฒนาเนาะค่ะ มาต่อที่ลาวพัฒนากันจ้าเนาะลาวพัฒนาของปู่40วันนี้เนาะ ให้มาวิ่งลูดบนล่างค่ะ เด่น3กับ4เนาะวิ่งลูดบนล่างเด่น3กับ4ค่ะ จับคู่มาให้ค่ะ38 39 30 31 48 49 40 41เนาะ ของปู่40วันนี้แล้วปู่ก็เน้นให้ที่38แล้วก็30 48แล้วก็40เนาะ แนวทาง ลาวพัฒนาวันนี้วันที่25ตุลาคม2566ปู่40ให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่4กับ3เนาะค่ะฮานอยลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนาเด่นที่4กับ3จับคู่มาให้38 39 30 31 48 49 40แล้วก็41เนาะ ปู่เน้นให้ที่38 30 48 40เนาะ นี่ค่ะลาวพัฒนาของปู่40เด้อวันนี้ได้ครบทุกเซียนทุกอาจารย์แล้วเนาะค่ะขอให้ FC ทั้งช่องค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังเด้อค่ะ เดี๋ยวถามปอเปียะหน่อยนึงปอเปียะมานี่ปอเปียะครับ ยิ้มหวานหน่อย ป้าขอหน่อยวันนี้ มานี่มานี่มาหาป้าเร็ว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  ได้ไหม ขอฮานอยวันนี้ด้วยครับฮานอยกับลาวพัฒนา ขอตัวเลขปอเปียะชอบตัวไหนวันนี้ ถามหน่อย
แล้วเขาก็พูดมาเอง
ฮะ
แล้วเขาก็พูดมาเอง
ใครพูดมาเอง
ก็เลข เลข
เขาบอกว่าตัวไหน
เขาเลข อยู่โทรศัพท์นะคะ
ใช่ตัวไหนครับ
ไม่
วันนี้ปอเปียะชอบตัวไหน
เขาให้เขาบอก
ฮะ
อยากให้โทรศัพท์เขาบอก อยากให้โทรศัพท์เขาบอก
อยากให้โทรศัพท์เขาบอก เขาเคยบอกว่ามีตัวไหนบ้างโทรศัพท์
แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ไหม
ฮะวันนี้ยังไม่ได้บอก
มีบางอย่าง ยังไง
อืดๆอาดๆแล้วมื้อนี้บ่ได้ค่ะ FC จะจอบเอาอันตัวเลขนำหลานบ่ได้ค่ะมื้อนี้ <laughs> เนาะมื้อใดเพิ่นใจดีเพิ่นจะให้เองเนาะค่ะ FC เอาบ่เป็นหยังเนาะเอาของทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ไปก่อนเนาะเดี๋ยววันหน้าให้ปอเปียะอารมณ์ดีเผลอๆเพิ่นบอกเองเนาะบ่ต้องไปถามเพิ่นเนาะ ถามเพิ่นเฮาไปถามไปอันนั้นหลายก็บ่ค่อยถูกเนาะแต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นให้950 95มาออกมื้อหลังเนาะสองมื้อติดกันเลยเนาะค่ะมาออกต่อมื้อสองมื้อติดกันเนาะ9559เนาะมื้อที่ถามแล้วซื้อบ่ออกเนาะมาออกมื้อหลังค่ะเอาบ่เป็นหยังค่ะเอาเฮงๆปังๆไปด้วยกันค่ะวันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะแม่เพนขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกๆวันจะเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่เพนเด้อค่ะเนาะเว้าหมดแล้วค่ะแม่เพนกับฝากแน่ค่ะผู้ใดจะสั่งตำไทยตำลาวสั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะบ้านของเฮาเนาะค่ะ TFC ฮู้จักกันหลายๆนั่นล่ะเนาะไว้ใจได้เชื่อใจได้เนาะรวดเร็วทันใจผู้ใดเคยใช้บริการแล้วก็จะรู้กันเนาะค่ะไปค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีจ้า